สวัสดีครับทาทา channel พบกับพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อยพี่น้อง ก้อยตับหย่อน ตับหย่อนกับไส้อ่อน มามาแซ่บๆกันตับหย่อนงัวน้อยพี่น้องเนื้องัวน้อย มาแซ่บๆกันครับ ใส่บุญใส่บุญเอ้ยคักขนาดมามาแซ่บๆนำกันพี่น้องตับหย่อนตับหย่อนนี่ เดือมๆม่องๆนี่ฮือตอนใหญ่เลยมามามา ใส่กับไส้อ่อน อืม อืม แซ่บเลยพี่น้องมามา ผักไอ้ ไม่เสียเอามาให้ อีกถุงหนึ่ง หอมเปรี้ยว งาม อืมตับหวาน สด อืมเนาะหวานดีตับ คุยเอาเลย อืม มันก็ถึง มันเดือดเดือดดัง อืม อืม น้องฝาก มือเบิดจักเตีย มื้อนี้ลงคลิปพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าว ไปกับรถเกี่ยวข้าว จนค่ำจนมืดก็บ่ได้มาลงมืออู้ เนาะ เบิ่ง สดตับหย่อนเบิ่ง งามๆเลย อืม มันหวานขมๆใส่กัน นี่เท่านั้นด้วย ใส่อ่อน ตีก็บ่จื้อพี่น้อง ได้ไปเรียน ไล่ไกลกันไกลเนี่ย ผมน่ะยอม ตีเจ็ดบันไดก็บ่จื้อ <coughs> อยากไปเที่ยว ห้อง เฮา บ่ไปเที่ยวก็บ่ได้ ไปวนตะไกลเขา เถียง ซื้อตะกร้อปากมาให้ มันมีไว้มันไปเอาได้อะพี่น้อง มันคักกัน เอาไปหน่อย ไม่ต้องเลย เขาเอาที่ฟังเนี่ย ลับหลัง แสบมาก บ่เป็นหมาโง่เลยหมาซิบีเรียน <laughs> นาดแก้มกง ตีเอาจนห้อง <coughs> ข้ามือ ว่าไม่เจอ ตีกะลิตน <coughs> บางทีมันก็ศูนย์เนาะ ก็บ่ฟังแล้วก็ได้ ล่ำเอาล่ำเอาเด้อ คือน้ำตาที่ไหลน้ำมันบ่เด้อ <laughs> อืม มาเอาซะอยู่ อยากกินหยังก็หาให้กินไปว่อนกินไก่ เลี้ยงปานลูก งามเพิ่นอยากเอา อยากกิน เฮ็ดข้าวนำก็บ่ทัน เฮา จะไปกัดไก่อีกไหม ไปอีกไหม โดนอีกไหมอยากโดนอีกไหม เจ้า อืม มันจังซี่ล่ะหมาบ่ เฮ็ดให้เราสงสาร ลับหลังโหยพอหลุดออกได้นี่หลุดจากบ้านได้เหรอ วินาศสันตโล ต้องเว้นนอน สุดมือ น้ำแรงยังมื้อเช้าเอาแล้ว แก้ว อยากไปเที่ยว ยังมื้อเช้า มาปลุกพ่อเช้าๆอยู่เตียงนอน เฮาว่องว่องว่องอยู่หน้าเตียง บ่ลุกมันก็บ่ยอม เฮาอยู่หั่นแหละ ต้องลุกเอามันออกไป จึงแล้ว อืมง่ายเหรอโยนโยนอยู่ มาเนี่ย เจ้าหน้าว่ามึง มึงเนี่ย อืม หยาบมึน จะคำเหรอเนาะ น้ำลายมันตก <laughs> นี่ ตัวปัญหาอืม ใช่ไหม ใช่ตัวปัญหาไหม พ่อถาม สวยก่อนจะกินอ่ะสวยก่อน สวยก่อนดูก่อน ตูดด้วยเอาตูดลงด้วยเอาตูดลงด้วย นั่นแหละเห็นบ่ เราตั้งตั้งไปเนาะ อันนี้มันเนี่ย นี่มันมึนโอ้โหเอามาอยู่ ไปแล้วครับขอบคุณครับ